สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับอาฟันดีอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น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 หรือไม่นู้นนู้นนู้นหรือกันนิ่งนิ่งนิ่งเลยนะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวตรงนู้นฉบับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับอาฟันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เรา ก็อยู่ในช่องเดิมนะครับ แต่รายการใหม่ๆมาแล้วก็คือรายการอบังดีกินจุเลยนะครับ วันนี้เราจะ มากินอะไรบ้างเดี๋ยว ติดตามชมเลยนะ นี่เลยนะฮะดู ไอศกรีม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเราจะมากินอะไรก็ไม่รู้ เราจะมากินนะฮะ อีกหนึ่งอย่าง ไม่ใช่ไอศกรีมนะครับแต่เป็นอย่างอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมขอกินอันนี้ก่อนนะครับ ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายเลยอ่ะ มา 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 เอา มาดูเลย มา เอารสไหนดี1 2 3 4 5ชาเขียว ไป โคตรชอบชาเขียวเลย <laughs> เรากินแบบไหนอ่ะอ๋อแบบนี้อ่ะ
ทำไมไม่เอานี่มาจุ่มในเนี่ย
แต่กินละลายไปแต่กินละลายไป ยังไม่เหมือนในนั้น นี่ ดู อร่อย ทั้งหมดมี9ลูก ทั้งหมดมี9ลูก อันนี้ก็แคนตาลูปแล้วก็วิปครีมใช่ไหมวิปปิ้ง ก็ กล้วยแล้วก็เบานี่ อร่อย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 จริง กินคู่กับเบานี่อร่อยมาก เพราะต้องปรุงขนาดนั้น ตอนนี้ เอาหมดไป2 ลูกแล้ว อ่ะมาแม่มาช่วย นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอะไร ใส่ช็อกโกแลตใช่ไหมแค่ไปปิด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 ก่อน รอนิดนึง มันจะเป็นแข็งๆอ่ะ ไปแล้วนิดนึง เห็นไหม มัมมี่ไม่เอาเบอร์เนี่ย ที่ช็อกโกแลตอีก ทานไปเรียบร้อยช็อกโกแลตของเรา อร่อยมาก จะหมดแล้วเหลือ2 ลูก ดู บอลลี่ไม่กิน อร่อย ตอนนี้กินเสร็จแล้ว ไม่น่าเลย อร่อยจริงๆบราวนี่บอกว่า มันบอกว่าอันนั้น มันบอกว่าจะกินแต่ไม่กินเลย เสียดาย นี่ไข่เป็นอะไรนะ วันน่ะ มานะ เดี๋ยวใส่ไม่ได้นะ นี่ไปซื้ออันนั้นมา ได้ของแถม ไปซื้อทองมาได้ของแถมมา ข้างทอง
Apa dengan baju pun.
เรียกว่าที่ชื่อ เสร็จ
นี่
ไม่เอา กินเลยฉันกินทุกคนเชิญกินทุกคนเชิญกิน ผมบอกเอาแล้ว เดี๋ยวเราโอเคเดี๋ยวเราจะไปกินอะไรต่อเราติดตามนะครับ นี่ตอนนี้เรากลับมากินชาบูที่ชาเขื่อนไอ้ยะ นะฮะดู
จานนี่
กำลังจะสั่ง เดี๋ยวก่อนทอดนี้ก่อน นี่ กำลังจะสั่งแล้วนะครับอันนี้ฝอยทองไว้ช็อกอะไร
เอาลงมาเอาลงมาเนื้อ เอาหอยด้วย ไม่เอาไก่เอาหอย
อ๋อฟาเดอันเนาะ เอาหมดเลยอันนี้ส่งอันนี้ พอนี้จะส่งกันตัวอะไร
อันนี้เลยมั้งพานาคอตต้ามั้ง
เอาอะไรนะ พานาคอตต้าเอาหนึ่ง อันนั้นก็เอาหนึ่ง กินหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งนี่ใช่ไหม
เอาไปสั่งน้ำ
ห้าเอาไหม
เนื้อลงมาก่อนเนื้อ หอยด้วยแต่เอาหอยด้วย
นี่เหรอ
เนื้อด้วย
ร้อนละ
สั่งน้ำได้แล้ว
นี่นะ โอ้โหเขาตั้งฟันดีหมดเลยเหรอ อุ้ยตัวนี้ เยอะเยอะแล้ว ตั้งขึ้นมานะ เอาห้าเลยนะ พี่มี่ เรานี่ไว้ช็อก ช็อกโกแลต
อาเทนี่
น้ำมะม่วงน้ำ
กินพวกนี้ก่อนเดี๋ยวไม่มีที่จะวาง
รู้แล้วสั่งน้ำก่อนฟันสั่งไปห้า กินปลาก็น้ำเนาะ น้ำดอกน้ำโคลา เอาไหมไม่เอาใช่ไหม น้ำโคลาสอง น้ำโคลาสองที่แบบ โอเค
ใช่
นั่นเหรอ ผักวุ้นเส้นนี่ วุ้นเส้นเอาวุ้นเส้นไหม
อืม
เป็นไรใช่ไหมอ่ะเอาไป วุ้นเส้นเห็นไหม วุ้นเส้น เอ๊ะไม่ใช่วุ้นเส้นนี้
ป้าแกะหอยหน่อยนะป้าอยากกินหอยอ่ะ
โอ้ ต้นนี้ไม่ได้ ขอบคุณฮ่าฮ่าฮ่า
ทิชชูไม่ทิชชูก็เด็ ไม่ทิชชูก็เด็
ชอบซีฟู้ด ซีฟู้ดซีฟู้ดอร่อยที่สุด ฮะโซเนี่ยโซนี่หน่อยโซนี่หน่อย ไม่ โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาไปเยอะไป แกม เหรอ นะ ร้อน ร้อน ตอนนี้ กินกำลังจะเสร็จแล้วแต่แบตใกล้จะหมดก็เลยไม่ได้ถ่าย เนี่ย ไข่มาแล้วไข่ เต้าหู้ นี่ดูดูนี่ กินหมดแล้วใช่ไหม กำลังกินของหวานอยู่ของหวานก็ผมกินไปแล้ว สองสามอัน กำลังกินอีก2 อัน แต่นี่ก็ผมไม่ชอบเพราะ มันมีกล้วย เฮ้ยมันมีกล้วยอ่ะ ไม่ก็เลยไม่ชอบอ่ะกิน ด้านในนี่มีอะไรนะ น่าจะมีนมสดใช่ไหม นมสด แล้วก็ด้านนอกมันจะมีสตรอเบอรี่ หรือว่าแยมนั่นแหละ นะ ดู โอ้ย หนึ่งอัน แต่ครบห้า เนี่ย พานาคอตต้าใช่ไหม อันนี้คือพานาคอตต้านะครับ ใส่แยมสตรอเบอรี่ด้านบน น่าจะใช่ ตัดด้านบนเอาไป เอ๊ะ อร่อยมาก หมด ถ้าอันหมดเนี่ย อันนี้ไม่กินแน่นอนไม่กิน มันก็บอกกิน จะไป หมดแล้ว อ่ะตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะเลิกลากันแล้วนะฮะ แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เขาน่าจะไปกินตรงไหน รอติดตามดูเลยนะครับบ๊ายบายครับ
ไป
อ่ะ
ต่อสีเดิมหน่อย
เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าทำไมผมไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะ ผม อะไรนะผมกำลังกินอยู่แต่พอผมกำลังจะกินใช่ไหมครับ มันก็ อะไรนะ มันก็ ถ่ายไม่ได้เพราะกำลังกินอยู่ใช่ไหม ได้เอาขาตั้งกล้องมา เพราะ ลืมไว้ที่บ้าน
รูปนี้สวยเลยอาเด
แล้วก็ ไปซื้อตากล้องขาตั้งกล้องใหม่เพราะ อะไรนะ จะแตกใช่ไหมมันจะแตกแล้ว มันแตกแล้ว โอ้ย ช่างมันเถอะ นะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผม บ๊ายบาย